สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นแอป Loopsie นะครับ แอปที่กำลังฮิตนะครับ ตอนนี้กระแสลงแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวทำคลิปอีกหน่อยละกันนะครับ มันมีตัวฟรี 3 อันนะครับ ผมลองเล่น 2 อันนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็คืออันที่เป็นหน้าหมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตนะ ก็คือมันอัปเดตเมื่อ 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูว่าตอนนี้นะครับ อีก 3 อันที่มันฟรีเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเล่นยังไงนะ ไปนะครับ เปิดแอปได้เลยครับ มันมีแค่ iPhone นะครับ คนที่มีใน Android เนี่ยต้องขออภัยด้วยมันไม่มีจริงๆนะครับ เขาไม่ยอมทำว่ะนะครับเดี๋ยวผมเปิดแล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูนะจ๊ะ เปิดมานะครับ หน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงไหนฟรีบ้างนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ เปิดมาเขาก็จะให้เราจ่ายตังค์ทันทีนะครับ เราไม่จ่ายอยู่แล้ว เราเล่นฟรีนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าตอนนี้เขามีโปรนะครับ ก็คือให้เล่นฟรี 3 วันนะครับ หลังจากนั้น 3 วันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นแอปส่วนใหญ่นะครับ 3 วันคือมันหักเลยนะครับ มันหักเงินในบัญชีเลยนะครับ ใครที่ผูกไว้นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ผูกไว้ก็จัดไปครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะไปหักยังไงไง ถ้าใครไม่ได้ผูกไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าคนที่มันผูกไว้อะมันก็อาจจะตัด หรือมันอาจจะถามเราก่อนก็ได้นะครับว่าวันสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆจะต่อไหมนะครับ มีแบบจิตสำนึกอะแต่ผมไม่ค่อยเห็นว่ะ ผมเห็นแต่แบบกำหนด 7 วันหรือว่า 3 วัน วันที่ 4 มันเก็บตังค์เราเลยนะครับ ผมเห็นแต่แบบนี้นะครับ มีเพื่อนๆมาถามผมก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนใหญ่พ้น 3 วันเขาเก็บตังค์ทันทีนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะถามก่อนก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เล่นแต่ตัวฟรีไปปิดก่อน ทีนี้ของฟรีอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้พวกวิดีโอเนี่ยเสียตังค์แน่นอนนะครับ ตัวฟรีมีอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาปลดล็อกให้เหรอครับ เฮ้ย เขาปลดล็อกอันนี้ว่ะ อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ เฮ้ย แล้วก็อันเนี้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว อัปเดต มันแอบอัปเดตว่ะ เพื่อนๆ ก็คือตอนแรกอะ ไอตัวเนี้ยฟรีนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยฟรี แล้วก็อันหูยาวเนี่ยฟรีนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยปลดล็อกอันนี้ให้ ลองเล่นเลยนะครับ ก็จิ้มเลยครับ จิ้มอันนี้แล้วก็เลือก จริงหรือเปล่าเนี่ย โม้หรือเปล่า เดี๋ยวขอเลือกรูปคุณแฟนแล้วกันนะ เอาเห็นหน้าหน่อย รูป เดี๋ยว ขออภัย เอารูปเห็นหน้าชัดๆหน่อย รูปนี้แล้วกัน ทิ้งไว้ครับ loading นะครับ loading ไว้นะครับ เมื่อเรากำลังทำนะครับ สถานะมันจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันสตาร์ทอยู่นะครับ มันจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ เพื่อนๆต้องสังเกตแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า ready นะครับ ส่วนภาพไหนที่มันไม่โอเคหรือว่ามันเสียนะครับ มันจะเป็นแบบนี้สีแดงๆนะครับ เห็นไหม สังเกตตรงนี้เป็นหลักนะครับ แล้วเพื่อนๆถามว่าจะลบรูปพวกนี้ยังไงนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันไม่มีปุ่มนะครับ แตะไม่มีปุ่มนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ กดค้างก็ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ลบตรงไหนเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่มีคำตอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเล่นอีกอันหนึ่ง อันนี้ด้วย อันนี้ก็แอบปลดล็อกฟรี อ้าว limit สงสัยได้ทีละรูปเหรอ หรือว่าจำกัดวันนะครับ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ผมจะรอประมาณรูปหนึ่งประมาณ 10 ถึง 15 นาทีที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นทุกอันนะครับ ที่มันฟรี ถ้ามันเล่นได้นะ ในวันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ ก็จะมาบอกว่า เฮ้ย เพื่อนๆรีบมาเล่นเลย เขาปลดล็อกให้ฟรีนะครับ แล้วก็พวกวิดีโออันเนี้ยเสียตังค์แน่นอนนะครับ เนี่ย พวกนี้เสียตังค์ ลองเลือกวิดีโอดูสิ ลองเลือกวิดีโอ มันก็จะให้ขึ้นจ่ายตังค์เนี่ยครับ ได้ปะเนี่ยขึ้นจ่ายตังค์ไม่ได้นะครับ ใครมีตังค์ก็เล่นเล่นไปเถอะนะครับ ใครไม่มีตังค์อย่างผมก็ไม่ต้องเล่นนะครับนี่เห็นไหมส่วนมี Hot on TikTok ด้วยนะครับ ก็น่าจะเสียตังค์แหละ เพราะว่าถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ต้องสืบ แล้วก็ Magic Video นะครับ Magic ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสีนะครับ สีแสงนะครับ แล้วก็อะไร AI ตรงนี้นะครับโอ้อันนี้ก็เสียตังค์อยู่แล้วครับ เนี่ย หลายคนคงเคยเห็นนะ แบบเนี้ยแม่งโคตรเท่นะครับ แล้วก็อันที่ฟรีก็พวกนี้ครับ 3D Photo นะครับ 3D Photo นะครับ ถ้าโปรก็เสียตังค์นะ ถ้าไม่โปรก็ฟรีนะครับ มีตัวโปรอยู่กี่อันเองก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยดูสิ อันนี้เป็นการปรับรูปนะครับ อันเนี้ยถ้าผมแคปหน้าจอไปอ่ะ ผมไม่รู้มันจอดำหรือเปล่า ลองนะ มันชอบจอดำเว้ย รูปนี้ดิ ดำไหม ไม่ดำใช่ไหม เนี่ยจอดำครับ จอดำมันเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าอัดหน้าจอมันทำไม่ได้ คือมันล็อกดีมากครับ แม่งโคตรล็อก มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ขยับแบบนี้แหละ ปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ลองเป็น photo บ้าง photo เนี่ย photo สวยๆเยอะนะ เนี่ยลองล็อกอีกไหมเนี่ย เอาเป็นรูปปกติ ผมว่าล็อก จอดำเห็นไหมจอดำนะครับเขี้ยวเกินนะครับ แล้วก็ Special Effect เนี่ยก็เล่นได้นะครับ ถ้าไม่มีโปรเล่นได้นะครับ เล่นได้ ไปดูซิของเรามายัง เนี่ยครับ ยังสตาร์ทอยู่เลยนะครับ ใช้เวลา 10 กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวขออนุญาตฝากนะครับ ฝาก YouTube หน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ฝาก YouTube นิดนึงนะครับ จะแสนและขอสักให้มันได้แสนสักทีนะครับ 90,000 แล้วนะครับ ก็ ของผมก็จะมีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็มีช่อง สมัครสมาชิกนะครับ รายเดือนนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks อยู่ตามคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น YouTube Short เนี่ย ก็จะเป็นสินค้าที่ผมรีวิวเองใช้เองนะครับ แล้วก็ป้ายยาเองนะครับ ถ้าอยากได้สินค้าตามผมก็กดลิงก์นะครับ ที่ผมทิ้งไว้แล้วก็มันก็จะเด้งไปที่ซื้อสินค้านะครับ พวก Shopee Lazada นะครับ มีเก็บคูปอง ส่วนลดโค้ดต่างๆ ส่งฟรีมีหมด แล้วก็สามารถสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ IT ออนไลน์ แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาให้เราซื้อออนไลน์นะครับ มีหมดเลยนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ เพื่อ support ผมนั่นเองนะครับ เพราะว่า YouTube ช่วงนี้ขาลงมากๆเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มาหรือยัง มาหรือยัง มาหรือยังเนี่ย ยังไม่มานะครับ อ่ะ รอต่อไปนะครับ ถ้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียว อ่ะ เขียวละ Ready กดเข้าไป1ทีนะ จึ๊ก เนี่ย รอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ save นะ กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นว่า save นะครับ มันดื้อนะครับเนี่ย อ่านเนี่ยเห็นไหม ขึ้นว่า save เฮ้ย โอ้ แฟนผมกลายเป็นหินว่ะ เท่ว่ะ save ก่อนนะครับ เนี่ย มันจะประมาณนี้ แล้วก็ตอน เปิดตรงนี้ครับ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มันจะได้บอกเราว่ารูปเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวดูอีกอันนึง ได้ไหม อันนี้ครับ มันปลดล็อกให้เราละ ผมลองเล่นดิ เล่นได้ปะ เอารูปไหนดี รูปคู่ได้ไหม นี่ได้ มันได้ทีละรูปครับ มา รอชม เพื่อนๆรอชมว่ามันจะปลดล็อกแล้วมันสวยไหมนะครับ โอเค รอก่อน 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 เดี๋ยวทำให้ดูหมดทุกอันเลย คลิปนี้ก็จะป้ายยาว่ามันปลดล็อกหลายอันแล้วนะครับ โอเคครับ
ทุกคนผมทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยที่ผมทำนะครับ อันล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ Lady ที่เป็นอันนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับ เปิดให้ดู นี่เลยเห็นไหมครับ โอ้โห ผมแม่งโคตรหล่อเลยอะ แต่ว่าคือมือมันหงิกไปหน่อยวะ มือมันจะง่อยๆ <laughs> แล้วตัวหนังสือมันก็จะถูกเปลี่ยนนะครับ ผมว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นหมาเว้ย หมาก็คืออันนี้ นะครับ ผมใช้รูปนี้นะมาดู ผมกลายเป็นหมา โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆลองเล่นดู เขาปลดล็อกตัวใหม่มานะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆจะเหมือนผมหรือเปล่านะครับ เนี่ยว่ามันปลดล็อกเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าไม่เหมือนขออภัยด้วย มันอาจจะสลับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะแรนดอมวันหนึ่งอาจจะแบบสลับก็ได้นะ เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าเหมือนผมหรือเปล่านะครับ เนี่ยผมมีอันนี้ อันนี้พื้นฐานแล้วก็เพิ่มมาคืออันนี้กับอันนี้นะครับ ที่ฟรีนะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ฟรีนะครับ อันอื่นมีป่ะ ไม่มี แล้วก็มีหมานะครับ จบประมาณนี้นะครับ โอเค เข้ามาเล่นกันเร็วๆ กำลังดัง กำลังดัง ผมว่าเขากำลัง ตีไฟมันกำลังร้อนครับ เขาเลยปลดล็อกให้นะครับ คนกำลังเล่นเยอะนะครับ คงอยากรักษากระแสไว้ให้มันนานกว่านี้นะครับ โอเค ตามนี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย จุ๊บๆ